เราสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตเกมใน devlog ที่ ห้า กันนะครับ ก็มาดูที่ระบบแรกเลยนะครับ ก็คือระบบการล็อกเป้าศัตรูนะครับ ก็ระบบล็อกเป้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัว player นะครับ ซึ่งก็จะมี area นะครับที่ไว้ detect ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ของ player นะครับที่สามารถล็อกเป้าได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถปรับขนาดได้นะครับผม เมื่อไม่อยู่ในวงแล้วเนี่ย player กดเมาส์กลางปุ๊บนะครับ ก็ทำการล็อกเป้าที่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ถ้าในวงนั้นมีหลายตัวนะครับ พอล็อกเป้าไปที่ศัตรูที่ใกล้ที่สุดแล้วเนี่ย ก็มีไอคอนเป้าเล็งนะครับ ขึ้นที่ตัวศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็จะโชว์ ยู ไอ รายละเอียดของศัตรูด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือว่าชื่อของศัตรูนะครับผม เห็นว่าผมสามารถเดินรอบๆตัว enemy ที่ล็อกได้นะครับ แล้วก็ตัวไอคอนเนี่ยก็จะหมุนตาม player ตลอดนะครับ โดยตัวกล้องที่ใช้ล็อกเนี่ยก็เป็น กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำแยกกับกล้องหลักนั่นเองนะครับนี่ครับจะเห็นว่ามีกล้อง สอง อันนะครับ ก็คือ free look ที่ใช้เล่นปกตินะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งเป็นกล้องที่ใช้ล็อกนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีจุด สอง จุดนะครับ ที่มันเล็ง สอง ที่นั่นเองนะครับ ก็คือตัวศัตรูกับตัว player นะครับ ซึ่งถ้าเป็น free look เนี่ยมันจะเล็งแค่ player เฉยๆนะครับ ซึ่งก็ทำให้ตัวเฟรมเนี่ยมันขยายขึ้นนะครับ เพื่อให้ สอง จุดเนี่ยมันอยู่ในเฟรมตลอดนะครับพอเรากดเปลี่ยนปุ๊บมันจะจะปิดตัวกล้องที่ใช้ล็อกนะครับ แล้วก็มาใช้กล้อง free look แทนนะครับ โดยตัวศัตรูนะครับก็ได้อัปเดตตัวหลอดเลือดนะครับ ให้มีการ feedback ของเลือดที่ลดไปนะครับ ก็คือจะโชว์เป็นเลือดจางๆนะครับ ที่มันเพิ่งโดน damage ไปนะครับ ให้รู้ว่ามันลดไปเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ pop up damage นะครับ ที่เวลาเราตีศัตรูแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัว pop up damage ที่เราทำได้นะครับ ขึ้นมาบนหน้าจอนั่นเองนะครับ เช่นนี่ครับเวลาเราตีปุ๊บจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็นสีขาวกับสีเหลือง สีขาวคือ damage ธรรมดานะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยคือ damage ที่ติด critical นะครับ ต่อมาเมื่อ enemy ตายเนี่ยก็จะทำการ random สุ่มนะครับ drop EXP นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสุ่ม drop item นะครับ ซึ่งเป็นแค่ particle เฉยๆนะครับ เดี๋ยว จะมีการ random อีกทีหนึ่งนะครับ ใน part หน้านะครับผม ต่อมาเมื่อ player ในการศัตรูเนี่ยก็จะได้ EXP นะครับจากการ drop นั่นเองนะครับ โดยจะเห็นว่าจะมี limit ของการ drop อยู่นะครับ ก็คือ drop EXP ต่ำสุดได้ สามสิบ นะครับ แล้วก็มากสุดได้แค่ ห้าสิบ นะครับ ก็จะเวลาศัตรูตายเนี่ยก็จะ random ระหว่างนี้นะครับ สามสิบถึงห้าสิบ หรือแล้วแต่ enemy ไปนะครับ ตามที่เราได้เซตไว้นั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราตีศัตรูเราก็จะมี เอฟเฟกต์กล้องสั่นนิดหน่อยนะครับ เมื่อได้ EXP ที่ drop จากศัตรูนะครับ แล้ว EXP เนี่ยเต็มหลอดนะครับ player ก็จะ level up นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ level up ด้วยนะครับผม แล้วเมื่อพอเราตีเนี่ย พอศัตรูตายนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีเอฟเฟกต์ของการตายด้วยนะครับ ที่เป็นสีฟ้านะครับ แล้วค่อยๆหายไปนะครับ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ devlog ที่ ห้า นะครับ ก็ใน devlog ต่อไปนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการ Random Drop Item นะครับ แล้วก็การเก็บไอเทมจากศัตรูนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของโอกาส drop นะครับไอเทมในระดับต่างๆนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ